สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสอนการติดตั้ง Windows เจ็ด นะคะ การลง driver และการติดตั้งโปรแกรมลงในคอมพิวเตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sopha Phunphan ค่ะ
ดิฉันนางสาวนวรัตน์ ทวาจังค่ะ
ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
การติดตั้ง Windows เจ็ด นะคะ เริ่มจากการใส่แผ่น ซี ดี ในการติดตั้ง Windows เจ็ด จากนั้นเริ่มรีสตาร์ทเครื่อง เมื่อขึ้นหน้าต่างสีดำ ให้กด Delete ย้ำๆ จนกว่าจะขึ้นหน้าต่างการตั้งค่า เมื่อหน้าต่างการตั้งค่าเปิดขึ้นให้เลือกคำว่า X Advanced Mode และเลือกคำว่า Advanced Mode จากนั้นให้กดหน้าต่างเมนู Boot เพื่อทำการบูตแผ่น ซี ดี จากนั้นเลื่อนลงไปเลือกคำว่า Boot Option Option หนึ่งและสอง ในการบูตแผ่น ซี ดี ถ้าทำการเลือกเสร็จให้กด เอฟ สิบ และกด Yes ต่อไปค่ะ จากนั้นเมื่อขึ้นตัวหนังสือให้กด Space Bar สองครั้ง และรอการดาวน์โหลดค่ะ รอจนกว่าจะขึ้นหน้าต่างนะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างแล้ว ให้เมื่อขึ้นหน้าต่างภาษาแล้ว อันแรกให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ อันที่สองเลือกเป็นภาษาไทย อันที่สามเลือกเป็น ยู เอส เลยนะคะ และเมื่อทำการติดตั้งเสร็จให้กด Next เลยนะคะ และกด Install Now เลยค่ะ อันนี้เป็น Install Windows นะคะ เลือกของตัวเองได้เลยค่ะ แล้วก็กด Next เลยนะคะ ถ้าเลือกเสร็จแล้ว ถ้าขึ้นหน้าต่างนี้ให้กด Accept เลยนะคะ แล้วก็กด Next แล้วก็กดอันที่สองนะคะ อ่า Partition นี้ ถ้ามีสองอันก็ไม่ต้องแบ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าทำเสร็จแล้วก็กด Next เลยค่ะ รอการดาวน์โหลดนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะคะ ก็ให้ทุกคนรอไปก่อนนะคะ
ที่เขาเฮ็ดสำเร็จสหกรณ์เลยเขาเฮ็ดไปอยู่เลย อืม เนี่ยที่ลงทุนยังมียังอยู่เลยเขาไม่เลยกัน มียังเขาก็มียังเขาได้หลายกว่าสามเปอร์เซ็นต์ของ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือว่าห้างบริษัทจำกัดนี่มันบ่ยาก
บ่ยากหาคนเป็นบริษัทเลย
เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ถ้าขึ้นหน้าต่างพวกนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ และจะขึ้นหน้าต่างอันนี้อีกครั้งนะคะ แต่ว่าก็ให้ดาวน์โหลดต่อไปนะคะ ไม่ต้องทำอะไร
ไปไหมมาห้าง ห้างเลยแรงกันโง่
จากนั้นนะคะ จะขึ้นหน้าต่าง Windows เจ็ด Ultimate นะคะ ให้ใส่ชื่อที่ต้องการเลยนะคะ แล้วเลือกหรือตั้งเสร็จแล้วให้กด Next ได้เลยนะคะ
แต่ว่าก็ม่วนม่วนก็จะว่าข้าวเดียวพอ เอามือได้เหนื่อยแล้วโอ้ยนั่งจั่งใดก็บ่บกจักเที่ย
อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เช่นกันค่ะ เลือกอันแรกเลยนะคะ และตั้งเวลานะคะ ตั้งเวลาความเป็นจริงณเวลานั้นเลยนะคะ และถ้าตั้งเสร็จให้กด Next เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ติดตั้ง Windows เจ็ด เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปคือการติดตั้งไดรเวอร์นะคะ โดยจะใช้แผ่น ซี ดี ที่เตรียมไว้ในการติดตั้งไดรเวอร์ เมื่อเข้าไปในแผ่น ซี ดี ให้เลือกการติดตั้งไดรเวอร์ ซึ่งต้องติดตั้ง Chipset ก่อนเป็นอันดับแรก Set up Driver ต่อไปเมื่อขึ้นหน้าตาให้กด Next หรือถัดไปจนกว่าจะสิ้นสุดนะคะ กดไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วจะทำการ shutdown นะคะ ก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนนี้ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้ติดตั้ง วี จี เอ หรือการ์ดจอนะคะ ก็ทำการ setup ต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อขึ้นก็ให้กด Next เหมือนเดิมเลยนะคะ กดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อทำการ setup นะคะ แล้วก็จะ shutdown อีกครั้งค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปก็ให้ทำการติดตั้งสายแลนหรือสายอินเทอร์เน็ตนั่นเอง เมื่อเขาถามว่าติดตั้งหรือไม่ให้กดคำว่าติดตั้งหรือถัดไปเลยนะคะ แล้วแล้วก็รอการติดตั้งนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ก็ให้ต้องรอไปก่อน ก็เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วให้เกิดสิ้นสุดเลยนะคะ ต่อ ต่อไปเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้ติดตั้ง Audio ต่อเลยนะคะ ทำการ Set up กด Get แล้วก็ กดตัดไปเลยค่ะ เพื่อทำการติดตั้ง ต้องรอการดาวน์โหลดก่อนนะคะ จะทำการ shutdown อีกครั้ง ก็ต้อง ใช้เวลาสักนิดนึง ก็เมื่อขึ้นหน้าจออย่างนี้นะคะ ก็แปลว่าติดตั้ง driver เสร็จแล้วนะคะ หน้าหน้าตาก็จะเป็นปกตินะคะ ไม่ใหญ่ คือการที่โปรแกรมไม่ใหญ่จนเกินไป และทำงานได้ปกติ ก็ถือว่าเป็นการติดตั้งเสร็จแล้วค่ะ ค่ะแผ่นนี้ก็คือแผ่นที่สามแล้วนะคะ ก็คือเป็นแผ่นรวมของโปรแกรมต่างๆ ที่ลงไว้ในแผ่นซีดี เพื่อจะมาลงในคอมพิวเตอร์ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้สามารถ เพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถใช้งานจริงได้ เริ่มจาก เข้า เริ่มจากเข้าไปใน Office สองพันสิบ เริ่มจากการ Set up สองพันสิบ เป็นอันดับแรก จากนั้นเมื่อขึ้นให้กด Yes เลยนะคะ เออเมื่อขึ้นหน้าต่างนี้มันก็จะขึ้นว่า คุณต้องการติดตั้งหรือไม่ ให้กด I accept แล้วก็ทำต่อไปแล้วก็ติดตั้งเดี๋ยวนี้ แล้วก็รอความคืบหน้านะคะ มันก็จะโหลดต้องใช้เวลาสักครู่นะคะ ตั้งเสร็จแล้ว ให้เข้าไปในแผ่นซีดีอีกครั้ง และเริ่มแคร็ก Windows เจ็ด เพื่อให้สามารถใช้งานได้จริง เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้ว ให้ทำการติดติดตั้ง Microsoft Word สองพันสิบ ต่อเลยนะคะ เพื่อให้สามารถใช้ Microsoft Word ได้ เริ่มเริ่มจากการแคร็กก่อนนะคะ แคร็กให้สามารถใช้งานได้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ทดลองในการพิมพ์ตัวหนังสือนะคะ ก็ลองใช้ดูค่ะว่าสามารถใช้ได้หรือเปล่า จากนั้นก็เลือกฟอนต์ที่เตรียมมา เอาเข้าไปไว้ในเครื่องคอมของเราเลยค่ะ ไว้ในการใช้พิมพ์งานนะคะ เปลี่ยนฟอนต์ให้ดูสวยขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ ทำการวางลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็สามารถใช้ฟอนต์ภาษาไทยได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการเลือกโปรแกรมที่จะติดตั้งไว้ใช้งานในคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถเลือกโปรแกรมต่างๆที่ตัวเองไว้ใช้งาน เช่น โปรแกรมต้านไวรัสหรือโปรแกรม ต่างๆนะคะ ในการทำงานก็สามารถติดตั้งลงไปเลยนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างที่ขึ้นในตอนนี้เลยค่ะ เสร็จเท่านี้ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการลง Windows เจ็ด อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ